รู้หรือไม่โรคหลอดเลือดสมองตีบแตก กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ความดันโลหิตสูง
จะส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพอง ไตวายเป็นต้น ส่งผลให้เกิดอันตรายถึงชีวิต หรือกรณีที่อาจเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตถ้ารักษาไม่ทันท่วงที
สามารถป้องกันได้ด้วยอุปกรณ์บริหารพลังมือ Manugrip
Manugrip นอกจากเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ยังช่วยทำให้มีการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงหัวใจและสมองดีขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด
การบริหารด้วย Manugrip มีประโยชน์อย่างไร
ผลงานวิจัยที่ผ่านมาพบว่าการออกกำลังกายตามโปรแกรมที่กำหนดเป็นเวลาอย่างน้อย 8 สัปดาห์ ช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตในผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะโรคหลอดเลือดสมองตีบแตก และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้ดีขึ้น
ด้วย Manugrip นวัตกรรมเพื่อสุขภาพจากคณะแพทยศาสตร์จุฬา โดย CMICE
ผู้สูงอายุไทยเนี่ยเราพบว่ามากกว่า1 ใน 3เนี่ยมีค่าเฉลี่ยของแรงบีบมือเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งแรงบีบมือเนี่ยมีความสัมพันธ์กับภาวะกล้ามเนื้อน้อยและความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมากขึ้น ปัจจุบันอุปกรณ์ที่ใช้ในการบีบและคลายมือไม่สามารถตอบโจทย์ได้ เนื่องจากแรงต้านไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์จะใช้สปริงเดี่ยว เมื่อออกแรงกดจะกดไปที่จุดใดจุดหนึ่งของฝ่ามือทำให้เสี่ยงต่อการเกิดการบาดเจ็บได้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เกิดนวัตกรรมที่ชื่อ Manugrip ขึ้น
อุปกรณ์ Manugrip เหมาะกับใคร
อุปกรณ์ Manugrip มี 3 ขนาด คือ 3 กิโล 6 กิโล และก็ 9 กิโล สามารถเลือกให้เหมาะสมกับทุกเพศและวัย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากกว่ากลุ่มอื่น หากออกกำลังกายด้วยการบีบและคลายมืออย่างต่อเนื่อง จะช่วยลดระดับความดันโลหิต และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด
วิธีการใช้งานเพื่อหวังผลทางการแพทย์
เริ่มต้นด้วยการบีบเกร็งค้างไว้ 2 นาที อาจนับ1 ถึง 120 เมื่อครบแล้วคลายออก พัก 1 นาที ทำซ้ำข้างละ 2 ครั้ง เท่ากับ 1 เซต ทำวันละ 2 เซต ทำอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 8 สัปดาห์ จะเริ่มเห็นผล สำหรับคนทั่วไป เราสามารถเริ่มการบริหารด้วยการบีบเกร็งค้างนับ1 ถึง 20 แล้วคลายออก ทำซ้ำบ่อยเท่าที่ต้องการ จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือ และค่อยเพิ่มระยะเวลาของการบีบเกร็งค้าง จะทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้น
แนวคิดการออกแบบ Manugrip
อุปกรณ์ Manugrip ถูกออกแบบให้สอดรับกับฝ่ามือทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดการบาดเจ็บของฝ่ามือได้ ที่สำคัญคืออุปกรณ์ Manugrip ทำจากวัสดุที่มีคุณภาพสูง มีความแข็งแรงทนทาน และสามารถทำความสะอาดได้ง่าย สุขภาพดีหาซื้อไม่ได้ อยากได้ต้องทำเอง หันมาดูแลสุขภาพกันนะคะ